หวายธัญญริสาเคลื่อนไหวรอบสุดท้ายฟาด1กรุบปมทำมาม่าหกใส่โทรศัพท์ ตกเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจสำหรับกรณีนักร้องสาวหวายธัญญริสาได้ออกมาโพสต์ขอโทษนิกกี้นิโคล ปมข้อความแซะอีกฝ่ายทำมาม่าหกใส่โทรศัพท์จนทำให้อีกฝ่ายได้รับความเสียหายลามไปถึงครอบครัวเลยทำให้ต้องจัดการทางด้านกฎหมายโดยใช้เวลาไกล่เกลี่ยตกลงประนีประนอมกันตกลงต่อหน้าศาลคู่กรณียอมโพสต์ขอโทษบนสื่อออนไลน์แสดงความรับผิดชอบและขอโทษในสิ่งที่ได้เขียนและสร้างความเสียหายรวมทั้งต้องชดใช้และเยียวยาค่าเสียหายงานนี้สาวหวายก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าตามที่ข้าพเจ้าเคยโพสต์ว่าคุณนิกกี้นิโคใช้แบล็คเบอร์รี่และข้าพเจ้าทำมาม่าหกใส่แบล็คเบอร์รี่นั้นเป็นความเข้าใจผิดความจริงแล้วคุณนิกกี้ใช้ iPhone ข้าพเจ้าจึงขออภัยมาณโอกาสนี้แต่ดูเหมือนเรื่องจะไม่จบตามที่ศาลสั่งนะสิเมื่อหวายได้ไปโพสต์ทวิตว่าขอบคุณที่ขอโทษกันละกันเราว่าทุกคนรู้ซึ้งว่าเรื่องไม่ได้อยู่ที่รุ่นโทรศัพท์ความเป็นจริงก็คือเรารับผิดชอบในส่วนของเราทุกอย่างแล้วค่ะขอบคุณอีกครั้งที่เปิดใจกันซึ่งทางด้านนิกกี้ก็เข้ามาคอมเมนต์ทำนองว่าฉันคิดว่าเธอพิมพ์ผิดนะฉันไม่ได้ขอโทษอะไรเธอเลยในวันนี้ และต่อมาสาวหวายก็ออกมาทวิตอีกครั้งว่ารอบสุดท้ายเรายืนยันในด้านของเราเขายืนยันในด้านของเขาไม่มีใครผิดนอกจากเราที่ใจอ่อนเปลี่ยนคำให้จอบอแยกย้ายขอบคุณค่ะ ส่วนเรื่องราวจะจบอย่างที่สาวหวายโพสต์หรือเปล่าก็ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะคะ